เฮ้ยพี่นัทอย่าส่งมา
ตอนนี้นะครับเราจะทำการ
เอามิมครับ เอาผึ้งครับ
เอาเอามิมนะครับ ก็คือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ใช้พันเป่าก็คือเรา
โอ้ยกิ่งน้อย
เราไม่ทำร้ายร่างกายของของสัตว์นะครับ
ครับ
เอามือลูบออกรอด
โอ้ยเอารูปออกรถนี่เมาแล้ว โอ้ยหมอ
<laughs>
เดี๋ยว
พี่นัทส่องไฟแน่พอเห็นพี่นัทส่องไฟมิมแน่เออ บ้า สุดยอดอ่ะ
โอ้ห้างเต็มตัวนี้
สุดยอดเลยอ่ะ
เต็ม
ห้างเต็มเลยนี่แหละ
น้ำผึ้งไหล
เดี๋ยวส่องไฟเห็นแค่นั้นเออ
เดี๋ยวมันสีล่อมันเด้
ส่อง บ้า
กูบอกว่ามึงอย่าท่วง
วิทยาสูบเจ้าเยอะแยะอย่างวะ
โอเคครับสวัสดีครับ